กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีสรุปผลบั้งไฟบ้านพลไวนะครับ 28 พฤษภาคม 2567 บั้งที่ 1 กุหลาบขาวนะครับผม มื้อนี้ต้องกราบขออภัยนะครับ หมัดเด็ดลุงหลอดติ๊กให้กุหลาบขาว เพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นของแท้นะครับ ของแท้ไว้บ้านหนองเป็ดนะครับผม <laughs> ลุงหลอดไปพุ้นก็จั่งฮู้นะครับ พอไปเห็นของแท้เพิ่นอยู่พุ้นนะครับผม บั้งที่ 1 กุหลาบขาวครับ 142 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 แดงภูเก็ตนะครับผม 290 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 3 โก๊ะจ๋านะครับ 360 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 หมัดเด็ดบั้งเดียวกลับบ้านเลยนะครับผม หมัดเด็ดลุงหลอดครับ สตาร์บอย 440 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับผม บั้งที่ 5 อรัญชัยเบิกฟ้านะครับ 185 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 6 เทพรัตภูมิครับ 145 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 12 เอ้ย บั้งที่ 7 นะครับ หนุ่มราศี 350 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 8 อ้วนแม่สอดครับ 185 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 9 จ้อยเจริญบวกสามเทพนะครับ สามเทพนั่นเองครับ 350 คะแนนจาวนะครับผม บั้งที่ 10 โชคปรีชานะครับผม หำแหล่นั่นเองครับ 340 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 11 สายพิณนะครับ 305 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 12 ฮอนกฮูกตาโตนะครับ 390 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 13 แอดเทวดานะครับ 420 คะแนนผ่านครับ หมัดเด็ดลุงหลอดผ่านนะครับ แล้วก็ 14 ศิษย์ปู่ตานะครับ 420 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 15 น้องเอเย่นนะครับ 185 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 16 ผอ.สั่งลุยบวกกำแพงสูงนะครับ 340 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 17 หนุ่มเมืองศรีครับ 345 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 18 ส.สวรรค์สร้างครับ 190 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 19 ส.ราชวงศ์นะครับ หมัดเด็ดลุงหลอดครับ 445 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 20 บัญจรัตน์ 88 นะครับ 235 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 21 น้องนิวตันครับ 385 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับผม ผู้ใดดีใจนำผู้โชคผู้หมานครับ ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ